วันนี้ 4 กรกฎาคม 2568 ลูกนะ มาดูการบ้านก่อน ข้อที่ 6 อ่ะ เป็น 4 z บวก 4 z กำลังสองเท่ากับลบ1เขาให้เราตรวจสอบเป็นอะไรบ้างเอ่ยลบ1ส่วน2กับลบ1สองตัวนี้นี่นะลูกอันแรกที่ต้องดูคือ z เป็น <coughs> ลบ1ส่วน2เดี๋ยวก็แทนค่าลงไปลูก4คูณลบ1ส่วน2บวก4คูณลบ1ส่วน2กำลัง2เนี่ยเท่ากับลบ1จริงไหมนะครับอ่ะแล้วเนี่ยเมื่อวานคุยกันคูณเศษส่วนคูณยังไงเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแต่ถ้ามันตัดกันได้ก็ตัดอะไรตัดได้ครับนี่2 2ตัด2เป็น1 2ตัด4เป็น2เพราะตัวแรกจึงเหลือ2คูณกับลบ1บวกคูณลบเป็นลบเมื่อวานก็ตอบบวกเป็นลบ2บวกกับอ่ะอันนี้เป็น4คูณกับอะไรครับ1ส่วน2ลบ1ส่วน2ยกกำลัง2คือลบ1ส่วน2คูณกันกี่ตัว2ตัวเพราะมีลบ2ตัวลบคูณลบเป็นบวก1ส่วน2คูณ1ส่วน2เป็น1ส่วน4เพราะ1คูณ1เป็น1เนาะ2คูณ2เป็น4อย่างเงี้ยลูกตัดได้ไหมคราวนี้ตัดได้เป็นปึ๊บปึ๊บเป็น1เหมือนกันก็เป็นลบ1อย่างนี้นะครับอ่ะต่อมาเป็นลบ2บวกกับอะไรบวกกับ1เป็นลบ1ลบ2บวก1เป็นเวลาเราบวกจำนวนเต็มโลกเราต้องดูว่าใครใหญ่กว่าระหว่าง2กับ1ใครใหญ่กว่า2ใหญ่กว่าซึ่ง2เป็นลบใช่ไหมคำตอบตามคนใหญ่ครับก็เลยตอบเป็นลบ1เท่ากับลบ1อ้าวเป็นจริงเป็นจริงแปลว่าลบ1ส่วน2เป็นคำตอบของสมการนี้แบบนี้ครับเป็นแล้ว z เป็นลบ1ก็ได้อะไรครับ4คูณลบ1บวกกับ4คูณลบ1กำลัง2เท่ากับลบ1ใช่หรือไม่เงี้ย4คูณลบ1เป็น ลบ4ลบคูณบวกเป็น ลบ บวกกับลบ1กำลังสองเป็น ลบ1กำลังสองแปลว่าลบ1คูณกันกี่ตัว2ตัวเพราะลบคูณลบเป็น บวกก็ได้เป็น4คูณกับ1ก็จะเป็นลบ4บวกกับ4เป็นลบ1ลบ4บวก4เป็น
0
0เท่ากับลบ1จริงไหม
บอ
บอต้องตอบว่าเป็นเท็จ
บอ เฮ้ย
เพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ
เนี่ย
ตอบลบ1ส่วน2เป็น
มันเฮ็ดอย่างไรเฮ็ดบ่เป็นเนาะยานผิด
คำตอบ
ต้องทำยังไงให้ เซายานมันผิด
แต่ลบ1ไม่เป็นคำตอบของสมการ
ผิดแล้วเราก็ด่า
เอาไม่ด่า
วิธีเรา บอกครับ
จะบวช
ต่อไปข้อ7ปึ๊บ m กำลังสองลบ6เท่ากับ m เขาให้เราตรวจสอบตัวในเอ่ยลบ2กับ ลบ3นะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกคือ m เป็น ลบ2ก็มาตรวจสอบดู ลบ2ยกกำลังสองลบ6เท่ากับลบ2ไหมยกกำลังสองคือคูณกันกี่ตัว ถูกต้องลบ2คูณลบ2เป็น4ใครไม่รู้นี่ยกมือดิ ฮะ เอาละเอียดเนาะ
พอแล้ว
ยกกำลังสองแปลว่าคูณกัน2ตัวลบ2คูณลบ2แล้วก็ลบกับ6นะลูกนะลบกับ6แปลว่าบวกกับอะไรเอ่ย ตอนเราเรียนตอนม.1 a ลบ b คือ a บวกกับจำนวนตรงข้ามของ b เพราะฉะนั้นลบ6ก็ได้บวกกับ จำนวนตรงข้าม6คือใคร ลบ6เท่ากับลบ2อ่ะลบ2คูณลบ2เป็น ลบคูณลบเป็นบวก เรารู้แล้วว่าตอบบวกต่อไปเอาเลขคูณกัน2 2เป็น4ก็เลยเป็นบวก4แล้วก็บวกกับ ลบ6เท่ากับลบ2อ่ะ4บวกลบ6แปลว่าอะไร เวลาเราเครื่องหมายต่างกันบวกกันมันเกิดการ หักล้างจำไว้เหมือนคู่อริกันนะลูก แล้วฝั่งไหนมีเยอะกว่าฝั่งไหนทหารเยอะกว่า6เยอะกว่าคำตอบต้องเหลือศพของใคร6หรือว่า4ศพของ6ซึ่งมันบวกหรือลบ ลบก็เลยเป็น ลบแล้วเหลือกี่ตัวเขาเนี้ย เหลือ2ตัวลบ2เท่ากับลบ2ไม่โลกนี่เพราะฉะนั้นจริงหรือเท็จครับ เป็นจริงอย่างเงี้ยเนี่ย m เป็น ลบ3 ได้อะไรครับ ลบ3ยกกำลัง2ลบกับ6เท่ากับลบ3จริงไหมลบ3ยกกำลัง2คือลบ3คูณกับ ลบ3แล้วก็บวกกับลบ6เท่ากับลบ3ลบ3คูณลบ3เป็น
16 ลบ3
9คูณ9เป็นเอ้ย3คูณ3เป็น
9
9รีบมาจังเลยเนี่ยเป็น9ลบคูณลบเป็น
บวก
คำตอบเป็นบวก9หรือลบ 9บวก9
บว
9บวกกับลบ6คราวนี้ ทหารฝั่งบวกหรือฝั่งลบเยอะกว่ากัน
ก
เอา9เยอะกว่า6เยอะลูกฝั่งบวกเยอะกว่า พ้นหักล้างกันเหลือกี่ตัว
3
3ตัวบวกหรือลบ
บวก
บวกบวก3เท่ากับลบ3จริงหรือเท็จ
เที่ยว
เท็จนี่ ต่อไปเขาไปเอ้ยคุณยังไม่สุดข้อ7ดิเพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ
กองซอส มึงได้สีแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอบ
กูหันไปเฮีย
ลบ2เป็นคำตอบ
ข้างหน้าไปเอาดิ
อยู่เด็
กล้องสีแดงอะ
แต่อะไรครับ แต่ลบ3ไม่เป็นคำตอบครับ
บัตรถ่ายสู้ได้ไป
ก็มี
ว่ามี
บัตรถ่าย
จำไหมครับ
นี่แค่นี้เอง นะครับ
มันก็มีปกติ
ต่อไปข้อ8
แต่ปกติมัน
y กำลัง2เท่ากับ 10 y ลบ25ลูก เขาให้ตรวจสอบ5กับ2เพราะฉะนั้น y เป็น5แทกให้ไป
ข้ามเลยกี่ข้อ
5กำลัง2เท่ากับ10คูณ5แล้วก็ลบ25เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น5กำลัง2เป็นเท่าไหร่5คูณ5เป็น5คูณ5เป็นคนอื่นตอบด้วย
5 5 25
เป็น10ว่าแล้วเชียว5คูณ5เท่ากับ
เขาบอกให้ตอบ
50ลบกับ25 5 5 25เท่ากับฝั่งขวาล่ะ50ลบ25เหลือ5 25เพราะฉะนั้น
เข้าสองต่อสอง
เป็นจริง
มันก็ง่ายนะครับแต่ครูไปเร็วหมด
เร็วอยู่เหรอโอเค เพราะฉะนั้นต่อไป y เป็น2 2ยกกำลัง2เท่ากับ10คูณ2ลบ25 2กำลัง2เป็น
4
4เท่ากับ10คูณ2เป็น20ลบ25
ไอ้คนเก่งจะตอบดิ
4เท่ากับ20ลบ25เป็น
5
-5
เวลาที่เราลบครูบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นบวก แล้วก็บวกจำนวนตรงข้ามก็คือบวกกับใคร ลบ25มันก็เป็นเหมือนทหารแข่งกันเขาเนี้ย มี20กับ25ตัว สู้กัน ใครชนะ25ชนะซึ่งบวกหรือลบ 25เป็นลบเลยลูก20บวกกับลบ25อย่างเงี้ยลูกนี่คนชนะคือ25บวกหรือลบ ลบก็จะเป็น4เท่ากับลบ5ถูกหรือผิด
ตอบอยู่ตอบอยู่
ผิดอย่างเงี้ยครับ
กลัวแล้วครับพี่
เพราะฉะนั้น5เป็นคำตอบ แต่2เป็นไหม ไม่เป็นแล้วก็ตอบ
เอาลบ6ตอนนั้นมันเป็น20ลบ25มันทำไมกลายเป็น20บวกลบ25
แป๊บนึงนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ครับผม ผมไม่เข้าใจ
ครับผม
ที่เลยไอดอนอันลาลาแลน
โอเครอก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง